วันนี้เราไปกันที่จังหวัดพัทลุงไปชมนกเงือกที่ใกล้สูญพันธุ์กันแล้ว ช่างภาพเก็บมาฝากนกเงือกชนิดหัวงอก สัตว์ป่าอนุรักษ์แนวโน้มที่จะใกล้สูญพันธุ์ กลุ่มช่างภาพสัตว์ป่า และกลุ่มช่างภาพถ่ายนกพื้นที่พัทลุงสงขลาและจังหวัดสตูล ต่างเดินทางเข้ามาเก็บภาพนกเงือกชนิดหัวงอก ที่มีอยู่ประมาณ 7-8 ตัว ที่ออกมาหากินในยามเช้า ตรงฐานระหว่างชายแดนที่ 4302 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 บ้านวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล เขตอุทยานแห่งชาติทะเลบัน หลังรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า พบฝูงนกเงือกชนิดหัวงอกที่กำลังกินลูกเต่าล้าง และนั่งอาบแดดยามเช้า ให้ยนโฉมกันอย่างใกล้ชิด โดยต้นเต่าล้างมีลูกกำลังสุก ฝูงนกเงือกกลุ่มนี้ มาแวะกินเป็นประจำช่วง 7-8 โมงเช้าทำให้ช่างภาพจึงต้องเดินทางมาเก็บภาพเพื่อความประทับใจ สำหรับนกเงือกหัวงอก ทั้งตัวผู้และตัวเมียบริเวณหัว มีขนยาวเป็นพุ่มสีขาวลักษณะคล้ายหงอน ปากสีดำ โหนกแข็ง ขนาดเล็ก หางยาวสีขาวมีแถบสีขาวบริเวณขอบปีก จะเห็นได้ชัดในลักษณะ ขณะที่นกกางปีกขึ้นบิน บริเวณคอและด้านล่างลำตัวมีสีขาวในตัวผู้ แต่ในตัวเมียบริเวณดังกล่าวเป็นสีดำ ตัวที่ยังไม่โตเต็มวัย ลักษณะคล้ายตัวเมีย แต่มีสีสันของลำตัวจะเป็นสีน้ำตาล หางสีดำ ปลายปีกมีแถบกว้างสีขาว ปลายขนคลุมโคนปีกสีขาว นกเงือกหัวงอกมีถิ่นอาศัยพบในทวีปเอเชีย แถบสุมาตรา บอร์เนียว มาเลเซีย เวียดนาม เทือกเขาตะนาวศรี สำหรับในประเทศไทยพบเฉพาะทางภาคใต้ และบางแห่งของทางภาคตะวันตก เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน พบตามป่าดงดิบชื้น ตั้งแต่ระดับเชิงเขา จนกระทั่งความสูง 600 เมตรหรือมากกว่านั้น ส่วนอาหารของนกชนิดนี้ได้แก่สัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดเล็ก เช่นงู จิ้งเหลน กิ้งก่า รวมถึงผลไม้ชนิดต่างๆด้วย โดยเฉพาะลูกไทร ลูกหว้า ลูกเต่าล้าง และลูกตาเสือ ในช่วงนอกฤดูผสมพันธุ์จะพบเป็นฝูงเล็กๆ บินเกือบจะไม่มีเสียง อันเนื่องมาจากการกระพือปีกค่อนข้างเร็วติดต่อกัน ร้องเสียงเบา โดยออกเป็นเสียงฮู ร้องในขณะบิน และจะร้องเป็นเสียงเดียวกันนี้ แต่ซ้ำๆกันประมาณ 10 ถึง 12 ครั้งในขณะกินอาหาร ปัจจุบันนกเงือกหัวหงอก มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 โดยพฤติกรรมของการผสมพันธุ์ของนกเงือกหัวงอกเป็นลักษณะเดียวกับนกเงือกชนิดอื่น ๆ โดยตลอดชีวิตจะไม่มีการเปลี่ยนคู่เลย ตัวเมียจะวางไข่ในโพรงไม้ ตัวผู้เป็นฝ่ายหาอาหารป้อนแม่นกและลูกนก ผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อน ต่อฤดูฝน หรือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ทำรังตามโพรงต้นไม้ นกเงือกหัวงอกมีลักษณะความยาวของลำตัวประมาณ 90 เซนติเมตร